เอาไปบ่มบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกมันแก่ละ
ป๊าด
สีทองพี่น้องนะแก่ละ
นี่ มีของฝากค่ะ จากน้อง
น้องไปเลาะ
น้องไปเลาะซั่วหนวดหมึกค่ะ เนาะน้ำเย็นจะได้กรอบๆ
อ๋อใส่ จะแซ่บคักขนาดเลยครับผม
เดี๋ยวจ้าพี่น้องมาเด้อ
ครับผม
สุกรุดมือ
ถูถูถู
เออได้นี่กรอบเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูกินเมียงของเฮาในมื้อนี้ ขอบคุณแคบหมูแม่ปองค่ะ มาก
น้องก็มาก
สวัสดีค่ะพี่ออมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางโน้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ออมตกหลุมน้องมาลีแล้วพี่ออมติดน้องมาลีแล้ว ตื่นเช้ามากก็อยากมาเล่นน้องน้อง
พี่ออมจะกินขาหมู
เพื่อนน้องเพิ่นก็ฮาว
เฮ้ยเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ
ทาดาสวัสดีค่ะ อาสวัสดีค่ะเพื่อนหาวใส่อาย
อยากตีไหมใช่อยากตี
อุ้ยอุ้ย หนูอย่าตีพี่นะลูก
อยากตีอายเด้
ไม่ได้เลยนะ
น่ะ
เอาอย่าตีหัวพี่ออมนะคะ
น่ะเป็นไดเจ้า
ไม่ได้เลยนะโนโน หนูเลี้ยงน้องมาให้แม่หน่อยนะแม่ไปทำกับข้าวเด้อ
วันนี้
คนน่ะคนน่ะน้องก็ได้ เอาไม่ได้ลองลองเนี่ย โอ้
หนูไปเรียกแม่เด้อถ้าน้องร้องไห้นะ
น้องหน่อยลูก
จับนิ้วโป้ง
สวัสดีค่ะ
น้องก็อยากจับ
โอ้ย
หมูครับ
เราจับนิ้วโป้ง
พ่อ เอาไปบ่มบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกมันแก่ละ
ป๊าดถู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  อู้
สีทองพี่น้องนะแก่ละก้นมันเหลืองเหิมแล้วนะ สวัสดีพี่น้องก่อน ค่อยๆวางเด้มะม่วงเราไปบ่มเนี่ยยังให้รูดเสื้อขี้ดินเด้อพี่น้อง
เอ้า
ขั้นมันซ้ำตัวเนื้อมันมีงามสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ คือคันเฮาไปต่อยไปเพลอมันล่นกระแทกพื้นนี่ยามเฮาไปบ่มเนื้อมันมีงามตัวลูก
อ๋อต้อง
เฮาปิดเอาซะนี่ก็ได้แต่ว่าอันนี้มันอยู่ต่ำพอก็เลยปิดเอาทั้งโพเอาความสวยงามไว้ก่อน
ป๊าดพ่อครับ
ยังอยู่หน่วยนึงบ่สองหน่วยมีทันได้ปิดอยู่พี่น้องเดี๋ยวปิดให้มันหมดก่อนเด้อครับ
เอ๊ะเขียวๆจังซี่ไปบ่มมันคือเป็นเหลียงนำนะเนาะ
ขั้นอย่าให้มันงามอีหลีซ้ำนี้ล่ะลูก แต่ว่าหน่วยซ้ำบางอย่างนี่ไปบ่มมีงามได้ตัวนี้
อ๋อ เอ้าแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
อันนู้นนี่เพิ่นเหลียงอยู่เดะครับพ่อ
ถ้ามันเหลืองแล้วมันมีค่อยงามเวลาเราไปบ่มลูกคือทางในมันสุกแล้ว
อื ม ครับ
เนื้อมันมีแน่นคือ
อ๋อ
ถ้ามันพอดีแท้ซ้ำหมูนี่ครับเนี่ย
อ้าวพ่อ
ว่าง่ายแก่เต็มที่ครับ
อ้าวพ่อไปได้ความรู้มาแต่ทางไหนนี่ครับ
ฮะ
ทดลองเฮ็ดบ่ครับพ่อ
ก็ศึกษาจะอันนี้ พอน้องจอมเราเคยไปอยู่ตลาดอันเพลก็
อ๋อ
ปากคลองขึ้นไปเลยนี่ละ
ครับ
เราไปคัดมาไหมเด้
ครับ
เราไปอยู่หลายปีเด้คนคัดมาไหมครับพ่อน้องจอมนะ
อืมได้ความรู้มานำอ้ายอิน
แมนเพิ่นศึกษามาอย่างดีเลย
ครับ
ประเภทผลไม้นะเดี๋ยวปิดทั้งหมดก่อนพี่น้อง
อ๋อต้องเอาหน่วยเขียวๆครับผม
แล้วก็ขั้นเฮาจะหูว่ามันแก่หรือมีแก่ปิดได้แล้วเอาไปทิ่มลงโอ่งน้ำครับพี่น้องถ้ามันจมนะแสดงว่าบ่มได้ ท่านเป็นผู้ลุบป้องลุบป้องบ่มได้ก็สุกอยู่แต่มีหวาน
ก็แสดงว่ายังบ่ทันได้แก่เต็มที่บ่ครับพ่อ
แม่นลูกนี่เด้พอเราไปลงโอ่งเขาเบิ่งจักหน่อย
อ๋อ
ขั้นแก่เต็มที่นี่ปล่อยลงโอ่ง เพราะมันจมทดสอบพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
จมแมันบ่จังแก
ใหญ่กว่าหมูอยู่บ่ลูกน้อยนี่ ใหญ่อยู่ดอก
แสดงว่าบอกแม่ยาถืออยู่
ตรงตรงตรงนี่ครับพี่น้อง
ขายหั่นหมูเขาเด้อ
อ๋อนี่คือแก่ได้ที่
เต็มร้อย ขั้นมีเต็มร้อยมันละลุบป่องลุบป่องจะจมแน่มีแน่ฟูแน่มีแน่
ความหนาแน่นของเนื้อยังไม่ได้
ขั้นลงไปนอนอยู่พื้นอันนี้นี่โอ้แน่นี้เลยพี่น้องบ่มออกมา
อ๋อ ว่าโธ่พ่อน้อยความรู้แน่นครับผม
ครับได้จากร้านนี่ละ
นี่ครับผม
ร้านแนะนำมาเพราะน้องจอบนี่ละ
ให้เครดิตครับ
เราเป็นคนขายผลไม้
พอดีมื้อนี้สั่งกล่องมาไว้ครับผมเดี๋ยวไปขนของซอยก่อนครับ
ผักกระดาษวะ
ได้เผลอ
มื้อนี้ มีของฝากค่ะ จากน้อง น้องอิหยังก็ทำช่องแต่เก่า
น้องไปเลาะ
น้องไปเลาะ
<laughs> ก็รู้จักชื่อน้องว่าน้องไปเลาะ
เพิ่นฝากมาค่ะพี่น้องเป็นแคบหมูนะคะแคบน่าจะเป็นเขาเอิ้นแคบหมูสูตร
แคบหมูแม่ปองครับผมเพิ่น
โบราณค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยตำเฮ็ด YouTube ใหม่ๆสมัยเป็นพยาบาลครับ
YouTube เริ่มต้น
แม่นครับก็รู้จักกัน
มีแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับผม นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ด YouTube แล้วเพิ่นก็มาเปิดโรงงานเฮ็ดแคบหมูเองครับผมขายดีดีครับ
เพิ่นส่งมาให้แบบว่าสองกล่องบักใหญ่เลยจ้ะแล้วก็มีแบบอันนี้พร้อม
เพิ่นเปิดเป็นโรงงานเลยแมันบ่ลูก
แม่น
เดี๋ยวนี่เด้อคันผู้ใดสนใจอยากสั่งซื้อก็
นี่ครับ
โรงงานแม่ปองนะคะพอดีซายกรีดอันเนี้ยอยู่บ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
บ้านเป็ดนี่ต้น
นี่ค่ะ 0933564682จ้ะหรือว่า ค้นหาในเฟซว่าโรงงานแม่ปองก็น่าสิเห็นน้อยจ้ะ
โรงงานแคบหมูแม่ปองบ่ครับใช่
แม่นค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิแบบต้องกินตำๆ
แต่ว่า <laughs>
<laughs> เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
อ๋อจะกอง
ป๊าดน้องเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจไปค้าขายนี่
ออกมาซิมไหม
สุดยอดอีหลีครับผม
ฮะเปิดมาซิมเมืองกันนะลูก
แต่อันนี้ห้อยซ้ายเปิดไปรอบนึงแล้วเด้อจ้ะ
อ้าวเปิดแล้วบ่ครับซายรอบหนึ่ง
ซ้ายนี่ล่ะ <laughs> อีแม่เอาตำบักหุ่งมาสู่กินซ้ายก็เลยลอย
<laughs> เป็นจั่งใดครับซายร้อยซิมเบิ่งแล้ว
แซ่บมันเป็นคือจั่งแคบหมูที่เราเจียวเองอะจ้ะ
อืม
หอมแล้วก็มันบ่หืนน้ำมันจ้ะ
น้องไปเลาะบ่ไปเลาะบ่
ไม่ไปเลาะอ่ะ
เพิ่นมีชื่ออยู่ครับแต่ว่า
ตะกี้เราก็ถือกล่องยางนำกลางสถาน
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องไปเลาะเอ้ย
<laughs>
ก็
แซ่บบ่ลูก มาพี่น้อง
อันนี้ใส่แกะไว้
มากินนั่น แคบหมูกรอบ
ใส่มาไหม อาหารว่าง
ของห้องว่าแคบได้เนาะลูกเนาะ
แคบหมูแม่ปองครับพ่อครับ อืม
กรอบอีหลีพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ลองมากิน
กรอบ
จะหอดกับมนเด้
มื้อนี้ทรายจะเฮ็ดไอ้ ตำนั่น ซั่วหนวดหมึกค่ะ ใส่ผักกันจองแซ่บๆลวกกันจองก่อนจ้ะ
ตัวที่เราบ้านตรงไหนกันนะกินหมูกรอบจะหอด
มีแคบหมูต้องกินตำๆ
หวาน
ลวกกันจองก่อนนะคะ โอ้ยมื้อนี้วันเสาร์เด้อล่ะ
โอ้พ่อน้อย ไปกินแคบหมูแล้วกินหอดในมนต์จังซี่บ่ครับ
สิโทรเอิ้นเรามากิน
แคบหมูแซ่บ
จังอีพอแล้วเสียขวหนู นอกไว้มันจังบ่แหล่ค่ะพี่น้อง
นี่
หนวดหมึกกับอัน ที่ไอ้ตำซื้อมาเฮ็ดกินเรือมื้อนั้นล่ะจ้ะ จักหน่อยนึง อันนี้อันที่อันลวกอันกินบ่หมดมื้อนั้นจ้ะเก็บไว้ เอามาตำได้ต่อ เนาะน้ำเย็นจะได้กรอบๆไปตำ
อาสาพาไปตำ
เนี่ยโทรกลับมาแล้ว
เทิง บ่เทิงหนูขิงเทิงหลานไผ่ละ
กะสิบ่สนแค่หมูละได้กินปลาคอใหญ่นะ
ได้แห้งแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาไว้ให้มันใหญ่สักก้อนสินะ
จัดจานทาก่อนจ้ะ
ไปกับจับไผเนี่ยไอ้พ่นบ่
ผักบุ้งหิมโอ่งเนี่ยนี่จ้ะ
เอาแซ่บๆเด้อซั่น
นี่ไว้กินกับน้ำค่ะ
สุคน โอ้ยอันมองบีมันน่ะอย่าไปเฮ็ดแตกอย่าไปเฮ็ดถิ่มเด้อหั่นละมองมันสุดยอดในตัวปลาน่ะ
ครับ
สิตำแล้วได้จ้ามื้อนี้เอาแบบเผ็ดๆพระอินทร์บอกว่าอยากซ่วงๆนี่บักพริกจินดาค่ะอันนี้บักพริกแห้งใส่ขัวมาอย่างดี
เอา จวดๆเอาเด้อลูก
อยากให้มันดำๆนะ ใส่อัน ผงหิมะค่ะ
ว้าวไป
ใส่น้ำตาลนำมื้อนี้จะเป็นแบบเปรี้ยวหวาน
เพราะว่า อีมากินน้ำ
เพราะมันเป็นแบบสไตล์ตำเกาเหลาตำเหลาตำซั่ว
โอ้ แต่ตำบักพริกก็เป็นตาแซ่บแล้วครับไส้ครับ
เออก็อยากกินปลาหมึก
<laughs> ถั่วเฮาถั่วสดๆครับผม
สดจากตู้เย็น
โอ้เราต้องลองให้เราทุกสูตรเลยเด้มื้อ
<laughs>
มักเถอะดอก
อันมองมัน
มันแตกจัง
เห็นไส้ใส่บักถั่วแล้วตำคิดพ้อแต่ ตอนไส้ใส่ตำไปซื้อตำบักถั่วอยู่ขอนแก่นครับ แม่ค้าเพิ่นบ่ค่อยอยากตำบักถั่วปานใดเดะครับไส้
แม่นมันใส่เหลียง
ครับ
เนี่ย
โอ้ สมกับเป็นลูกแม่ปางอยู่ครับผม
เป็นหยัง
นักบักเขือเทศครับ
มัน ถึงไม่กินแต่ก็ต้องใส่
แต่ก่อนนี่ตำบ่เคยคิดสิแตะบักเขือเทศเลยเดะครับ แต่ว่าบัดพอมาอยู่นี่ก็กินไปกินมาบัดกินได้ครับผม
โอ้
เป็นหยังพอ
หอมหอมเลย
เอ็ดมาจอบเบิ่ง เมี่ยงมะเขือเทศมันออกน้ำจักหน่อยก่อนจ้ะมันจังนัว
เน็กบ่
เนียง
เน็กไหม
บ่นี่เนียงเอา
อ๋อเนียงมันจะออกใส่หัวเนาะแต่ว่าเน็กคือแบบตรงๆลงเนี่ย
จ้ำ
แต่ว่าปิดประตูห้องน้ำไว้อยู่มั้ย
ประตูปิดอยู่พอแต่ว่าไอ้ตัว
แล้วตำไปปิดอันนั้นลง
นั่น
หน้าต่างหน่อยนี่
บ่อันตกที่ออกมาเฮียนแต่ทางในมัน
ครับ
น้ำกระเทียมดองสักหน่อยค่ะ
เอาว่าใส่น้ำบ่ครับใส่ต้า
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวบางยาทับพี่หนึ่งพุ่น
อ๋อคือตักมาใบหลายแต่คันนี้
เฮ็ดคือไปซะละ
<laughs>
นัวๆบ่พอ
ปลาแดกพ่อน้อยบ่นี่ครับไส้
ปลาแดกผสม3สูตรพุ่น
<laughs> สูตรได้เนี่ยครับ
หลายอย่างมาก มากมายหลายอย่าง
<laughs> สูตรแม่บุญล้ำสูตรสิพรสูตรพ่อน้อยบ่ครับ
ปลานิดหนึ่งจิต
ปลาแดกเฮายังบ่ทันได้ปรับปรุงสูตรอยู่ครับผม ช่วงนี้ไอ้ไส้ยากจักหน่อยครับ
อยากคือตาเห็นอีพ่อ เดี๋ยวขอซิมก่อน
ใส่ปลาหมึกเข้าไปครับผมแซ่บๆครับ
ให้พ่อกินซะแล้วมากินจำปลาแดก
มันเฮลง
โอ้โห
มาสรุป
โว้มันเค็ม
บ่มัน ตามันเนี่ยนะมันมองแสบสำเร็จ
เดี๋ยวนะครับใส่
ซีดออกดีๆเด้อ
นี่ครับ
โอ้มีมันตามันล่ะ
เป็นไง มื้อหน้าจะบ่ต้องจำซีฟู้ดให้มันยาก
แซ่บ เข้มน้อยจังเลยพี่น้อง
ใส่หมึกใส่ผักลงไปค่ะ เสียงไม้สั่ง ไม้สั่งสุดรอ
ปลาใส่ เบิ่งภาพในกล่องเด้อ คนน่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาดเลยครับผม
มาได้ยินไปแล้วเหรอดิ
เดี๋ยวใส่ลืมอันนี้
มาเบิ่งคืนพอกลับ เงาสันบายเบิ่งลูก
มากินก่อนอ้าย
มีท่านพ่อกลับน้อยก่อน
กินอันนี้อิ่มพอดี
เอา ซ้อนธรรมดาให้ซ้อนอันนี้เลย
ก่อนธรรมดานี่แหละจ้า
แต่ว่าเห็นมือเจ้าใช้ซ้อนแบบอัน
ก่อนหู้
ไฮโซจังเลย
ไฮโซ
กับมันเรา เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องว่าเด้อ ตำซั่วหนวดหมึกค่ะ
ส่งพลัง
ซิมหนวดหมึกเบิ่งกันหน่อยจ้ะ
โอ้ยได้ครับเดี๋ยวทำซิมให้ครับ
นัวๆ
มาครับพี่น้องครับผม ตำซั่วหนวดหมึก โอ้
เป็นแนวเลย
แซ่บครับ กรุบๆเลยครับ
ใส่
มาเด้อ
ผ้าถาด
ครับผม
เนี่ยโซกรุดมือได้นั่ง
ถูถูถู คือเห็นเป็นแต่แซ่บเดี๋ยวครับไส้ครับ
มันธรรมดาเลยอ้าย
จังไหนต่อไปที่นี่ครับ
อุปกรณ์เสริม
นี่ครับแคบหมูของเฮานะครับ ผู้สนับสนุนหลักแคบหมูแม่ปองเหรอครับ น้องเพิ่นเฮ็ดแซ่บเนาะครับเนาะ
แตกป๊อกแป๊กๆอยู่ขนาดอันเอามาได้สองมื้อเด้อนี่กรอบเหมือนเดิม
เข้าฮ้อนๆกันละแล้วได้อยู่
เอาค่ะเชิญแซ่บค่ะ
กรอบมันหอม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูกินเมี่ยงของเราในมื้อนี้ ขอบคุณแคบหมูแม่ปองค่ะ
ใส่
แซ่บกรอบ
ใส่เอาเบอร์มาให้เพิ่นมาขายของให้เพิ่นนะครับ <laughs> นี่ครับ
เบอร์อยู่ไสล่ะอ้าย
เบอร์โทรไม่รู้
เบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ได้ปะ
093-356-4682ค่ะ
ตัวน้อย
และ
<laughs> มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันจ้า
ของแท้มันก็
อ้าวเชิญ ลองดู
สิ่งไม่
มานะครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่ มากินตำ
น้ำลายไหลท้าย
ของห้องว่าตำเพลกุลุนี่
ตำซั่วหนวดหมึก
ตำป่าตำ
ตำปลาตำเมือง
ตำสวาโนดมึกเนาะ
ตัวที่ตัวเด่น
ตำซั่วหนวดหมึกแคบหมู
แคบหมูมาไปน้อง
นี่ครับ เอามาสองมือเดียวก็ยังกรอบครับผม
สุดยอดพี่น้องแซ่บมันนะครับ
แม่อ้ายหาที่เจาะ
มา ลองกันนะ
กรอบดีขนาดนี้
กินมะเขือเทศ
มีประโยชน์ได้มะเขือเทศ
ของฝากครับ
อื
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
ม
เราหาเส้นข้าวปุ้นก่อน
เอาหมอจะกินกับเส้นข้าวปุ้นเออเลย อืม
ใช่เส้นข้าวปุ้นอยู่ตารางเด้อ
มีสเต็ปตัวนี้
ตรงมือเท่านั้น
ต้องมือเท่านั้นโอ้ยมันคือพันบ่ได้คือเพิ่น <laughs> อืม
โชว์นะครับโชว์แคบหมูนะครับ
อืม
โลหนึ่งสองสาม
พอดีบ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอีเด้อ นี่ท่านในลองตัวนี้ เอาไปตัวนี้
ตัวยังไง
ตัวนี้มันคืออย่างมันครับ
เรามีมากินนะ
โอ้ เอาก่อนให้เรา
มันมีตักได้
จอมไหม
แค่ฟางเด้อ
เดี๋ยวเรากลับมา
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าเสียวมือ
ลืมสวัสดีบ่ได้พี่น้องคนเก่า
จ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาจานเลยนะ
แซ่บ
จะแบ่งไว้ให้อีแม่กัน
มีดลงมากิน
อันเด้อายจานให้ เป็นบัตรบ่ทันได้ดีค่ะ
ย่ำไปติดน้องเหรอ เอาแข็งแรงใครเลย
<laughs> มีเด็กหน่อยช่วงนี้
แบบนี้มีท่านได้ลองครับพี่น้องตัวนี้ของห้องว่าเพนเลยลูกแคบหมู
เจียวมั้งพ่อจำ
เจียวบอกว่าเจียว
แคบเจียวมั้ง
หมูเนาะ
สิเอิ้นว่าจั่งใดดี เปิดมาเลย หอม
กับข้าวฮ้อนๆแซ่บกว่า
น่ะ โอ้ นี่แหละนี่แม่
มาเหมือนกรกฎ
อ้าว
นั่งคุย
จงน้องโง่ไว้ท่ากับจักมาเดินมาหลายเมฆก็ได้
โทรมามาเดี๋ยวมาปนเอา แซ่บอะ
กับผักขั้นจองครับพี่น้อง โลดีๆ ตำเสิร์นโอ้คักทีเดียว
พ่อช่วยเห็นหูหนูลืมบอกแม่ซื้อ
เป็นแคบหมูที่แบบบ่ได้แบบใส่ผงชูรสรสดีหลายครับว่ามันพอดีกลมกล่อมเลย
นัวพอดี
ปกติพ่อก็มีค่อยมักได้แคบหมูแต่ว่าบังเอิญมากินของเจ้านี่ รู้สึกว่าแซ่บประทับใจ
นัว
ของแม่เลยก็แล้วแห้งดื่มกัน
แม่ปอง
แม่ปองขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ส่งมาเฮ็ดรีวิวให้อยู่ให้กินนำโอ้แซ่บ
เขาเรียกว่าน้องเพิ่นเป็นคนขอนแก่น
บ่ครับ เราเคยเว้าสู่ฟังเหมือน เป็นบ้านไอ้นู่นี่ไหมครับ
อื
บ้านอยู่กาฬสินธุ์ครับ
ม
น้องก็เป็น ไป
พี่น้องอะเนาะ
เรียนเด้ครับเรียน
สามไส้เฮานี่บ่
อืมแล้วคนกาฬสินธุ์นำเราตัวซะ
เป็นนักศึกษา ม.คณะเกษตรจำบ่ได้
แถวบ้านหนองกรุงน้อยแถวนี้เนาะ
แล้วก็เห็นในเฟซก็ค้าขายตามตลาดนัดครับจนได้มาเปิดอันนี้ของเจ้าของ
เก่ง อืม แซ่บ ไปขอใช้ทำหน้าที่ปิดคลิป
ฝากคลิปพี่น้องหน่อยลูกเอ้ย
<laughs> ลืมข้าวว่ะ
<laughs> ข้าวจะแซ่บ
เพราะว่าก็อย่าเฮอะโฆษณารีวิวให้เพิ่นนำนี่ละก็พอละเฮอะ
ผู้ใดอยากแซ่บคือพ่อน้อยมื้อนี้ก็
ขอบคุณเพิ่น
โรงงานแม่ปองเด้อจ้ะแคบหมูโรงงานแม่ปอง
ใช่บอกเบอร์มันอีกรอบนะ
093-356-4682จ้ะพี่น้องโทรไปสั่งก็ได้หรือว่าผู้ใดแบบหาในเพจซะคิดว่าก็น่าจะดังอยู่เพราะมันเป็นโรงงานหรือใครอยากไปซื้อหม้องก็อยู่บ้านเป็ดขอนแก่นจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อน้อยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมแนวเซอร์เพิ่นก็เอ็ดดี เซอร์แล้วก็ปิดห่ออย่าง
ขอบคุณของแซ่บจากแม่ปองนะคะ
สนิทเลย
จากน้องไปเลาะ